เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาบารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา
ขอเชิญเข้าร่วมพิธีมหากุศลครั้งยิ่งใหญ่ประจำปี 2558 ในพิธีสวดนพเคราะห์สวดภาณยักษ์ใหญ่เพื่อเสริมสิริมงคลเสริมบุญบารมีณ
งานตัวอย่างจากห้องบันทึกเสียง My Heart Studio
วัดศรีปทุมทองบ้านทุ่งบัวหมู่ที่ 2 ตำบลผักใหม่อำเภอศรีขอนภูมิจังหวัดสุรินทร์ในวันเสาร์ที่ 14 ตรงกับแรม 10 ค่ำเดือน 4 และวันอาทิตย์ที่ 15 ตรงกับแรม 11 ค่ำ
งานตัวอย่างจากห้องบันทึกเสียง My Heart Studio
เดือน 4 เดือนมีนาคม 2558 วันละ 2 รอบ รอบแรกเวลา 12 นาฬิการอบค่ำในเวลา 18 นาฬิกาทั้ง 2 วัน เจ้าพิธีโดยพระครูสังฆรักษ์ทวีศักดิ์ธรรมธีโรเจ้าอาวาสวัดหนองปลิงจังหวัดลพบุรี
งานตัวอย่างจากห้องบันทึกเสียง My Heart Studio
กำหนดงาน รอบแรกทั้ง2วันเวลา 10:29 น.บัณฑิตโหนเจ้าพิธีทำพิธีบวงสรวงเทพยดา8 ทิศเวลา
งานตัวอย่างจากห้องบันทึกเสียง My Heart Studio
12:09 น. บูชาแผ่นดวงรับส่งพระราหูและถวายสังฆทานตัดวิบากกรรมเวลา 13:09 น.เปิดบูชาพานขันครูเข้าสู่พิธีสวดกำหนดงานรอบค่ำทั้ง2 วันเวลา 18 นาฬิกาบูชาแผ่นดวงรับส่งพระราหูและถวายสังฆทานตัดวิบากกรรมเวลา
งานตัวอย่างจากห้องบันทึกเสียง My Heart Studio
19:09 น.เปิดบูชาพานขันครูเข้าสู่พิธีสวดจึงขอเรียนเชิญทุกท่านเข้าร่วมพิธีเพื่อขับไล่สิ่งอัปมงคลสิ่งชั่วร้ายต่างๆและเพื่อเสริมบุญ
งานตัวอย่างจากห้องบันทึกเสียง My Heart Studio
บารมีเสริมโชคเสริมลาภเสริมวาสนาแก่ตัวท่านเองและครอบครัวติดต่อสอบถามรายละเอียดและเข้าร่วมพิธีได้ที่วัดศรีปทุมทองบ้านทุ่งบัวหมู่ที่ 2 ตำบลผักใหม่อำเภอศรีขอนภูมิจังหวัดสุรินทร์พระอธิการเสาธรรมทโรเจ้าอาวาสวัดศรีปทุมทองประธานจัดงานในครั้งนี้อย่าลืมอย่าพลาดผู้เข้าร่วมพิธีทุกท่านรับแจกวัตถุมงคลฟรีงานนี้วัดจัดเอง
งานตัวอย่างจากห้องบันทึกเสียง My Heart Studio งานตัวอย่างจากห้องบันทึกเสียง My Heart Studio
กรุณามุทิตาอุเบกขาบารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา ขันติ